ตอนป๊อปคอร์นแห่งความโกรธ
นิยายสืบสวนที่ยืมมาจากชิซุกะเล่มนี้นะเนื้อเรื่องระทึกสุดใจไปเลย
แปลกจังที่นายอ่าน
เวลาเปิดแต่ละหน้าฉันลุ้นมากเลยล่ะ
เหรอ
อ๋อเรื่องนี้นะคนร้ายคือผู้ชายคนแรกนั่นแหละ
อ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย เราอุตส่าห์อ่านอย่างตื่นเต้นมาตลอด ดันมาเฉลยคนร้ายฉันฟังเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยโถเอ้ยโมโหกับเรื่องแบบนั้นไปมันก็เสียพลังงานเปล่าๆน่ะ เออไม่เสียเปล่ามั้งเอา หมวกป๊อปคอร์น
อะไรของนายเนี่ยฉันกำลังเล่าเรื่องจริงจังอยู่แท้ๆแล้วนี่มันอะไรอ่ะ
ฮ่า
ฮะอารมณ์ดีขึ้นแล้ว นี่คืออะไรเหรอ
ก็เพราะสวมหมวกนั่นแล้วนะเราจะสามารถทำป๊อปคอร์นได้ด้วยพลังความโกรธยังไงเล่า
เหรอ
เออ
อร่อยดีแฮะ
ไปไงล่ะขอกินบ้างดิ เอา รสเค็มกำลังดีเลย
นอกจากหายโกรธแล้วยังได้กินป๊อปคอร์นที่อร่อยขนาดนี้เป็นของแถมอีกโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยยำ
หมดจะแล้วอยากกินอีกจังเลยอ่ะ
เอ้ย ถ้าเอาหมวกป๊อปคอร์นไปสวมหัวคนที่กำลังโกรธก็ได้กินอีกนั่นแหละ
เออ
โนบิตะ
ฮะ
จะคือ
โนบิตะนี่มันอะไรกันฮะ มานี่หน่อยสิ
แม่โกรธน่าดูถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ทำป๊อปคอร์นได้อีกแล้วสิเนอะ
อ่าฮ่าฮ่า
ทำอะไรอยู่ล่ะ
ครับครับ
รีบนั่งลงตรงนั้นเลยนะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นสวมนี่ก่อนนะครับแม่
มาเล่นอะไรในเวลาแบบนี้เนี่ยฮะ ฮะโล่งขึ้นเยอะเลยนะคราวหน้าก็ตั้งใจหน่อยนะ
ได้แล้ว
งั้นแม่ไปซื้อกับข้าวก่อนนะ
โอ้ยได้มาเพียบเลยอะ
ยิ่งโกรธมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เยอะอะด
จะทานิแล้วนะครับ
จะทานนะครับ
ว้ายเผ็ดรสเผ็ดสุดๆไปเลยอะ
เผ็ดเผ็ด ป๊อปคอร์นของแต่ละคนนะรสชาติมันไม่เหมือนกันนะโอ้ย
ไปลองกับคนอื่นดูบ้างเถอะเนอะ
ต้องหาคนที่กำลังโกรธนะ
โอ้ยอารมณ์เสียชะมัดเลย
จ๊ะ
อ้าวซึเนโอะ
นายรู้ไหมใจแอนทำเครื่องเกมที่ฉันเพิ่งจะซื้อมาใหม่พังซะแล้วว่ะมันน่าโมโหจริงๆหน่อยเจ้าใจแอนไง
อ๋อ เอ้านี่แน่
เยอะเอ้ย
เอาเลย ป๊อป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  นี่แน่ได้เลยนี่แน่ เต็มเลย
โล่งขึ้นเยอะเลยนั่นอะไรเหรอ
ความโกรธของเซเนโอะนะมันกลายสภาพเป็นป๊อปคอร์นไงเล่า
เอ๊ะ
รสชาติจะเป็นยังไงนะ
ฮะ
จะทานแล้วนะครับ
กินแล้วครับ
อร่อยอ่ะ
อร่อยแฮะอร่อย
รสคอนโซเบ้
เฮ้ยสมกับเป็นรสชาติของฉันในสไตล์ฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย
สนุกดีจังเลยไปหาป๊อปคอร์นอร่อยๆกินกันเถอะนะเร็ว
แล้วป๊อปคอร์นของคนแบบไหนถึงจะอร่อยล่ะ
อ๋อเรื่องนั้นน่ะไม่มีใครรู้หรอก
เอาเป็นว่าหาคนที่กำลังโกรธก่อนก็แล้วกันนะ
เออ
โอ้ คว้างเลย สวยงาม เฮ้ยชึบ
ยังไงก็ขาดใจแอนไม่ได้อะเนาะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เขาไม่ได้โกรธอยู่นะ
ทำให้ใจแอนโกรธนะง่ายจะตายไป นี่นายคอยดูละกันนะ <laughs> เฮ้ยว่าไงโกดะ
ใครเรียก อ่ะเฮ้ย เออ
ทำเกินไปแล้วนะ
<laughs> อย่าห่วงเลยเดี๋ยวเอาไอ้นี่สวมหัวก็อารมณ์ดีแล้วล่ะ
แก
<laughs>
ทำอะไรอ่ะฮะ
เอ๊ะเอ๊ะฮะ
แกเตรียมตัวโดนน่วมแน่ เงย นี่ไปไหน
โอ้ยช่วยด้วย ยา ตุบตับตุบตับ
โถ่นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย
อ้าวทำไมไม่ออกมาล่ะ
พอได้อัดซีดีโอเขาก็เลยหายโกรธนะตี
แล้วกันนะ
เย้ย
เอาล้ม
เจอ
เฮ้ยใครเนี่ยที่เอาของแบบนี้มาทิ้งไว้ตรงนี้ใคร เฮ้ยนี่ป๊อปคอร์นจากความโกรธของฉันเหรอเนี่ย เฮ้ยถ้างั้นพวกแกก็กินให้เยอะๆกันละกันนะอะไม่ต้องห่วง
สีแบบนี้
แล้วก็กลิ่นแบบนี้
หรือว่าป๊อปคอร์นนี่มัน
รีบๆกินเข้าไปนะ
รส
สตูของใจแอนจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย นี่พวกแกเป็นอะไรไปเปล่า
เปล่าป๊อปคอร์นของใจแอนนะ อร่อยมากจนน้ำตาเล็ดเลยล่ะ แบบนี้เราจะลองกินของคนอื่นดูบ้างจริงไหมอ่ะ
นั่นนะสิไปตามหาสุดยอดป๊อปคอร์นกันดีกว่านะ
เฮ้ย สุดยอดนะแล้วใครจะไปทำป๊อปคอร์นที่อร่อยขนาดนั้นได้อะฮะมีอ่ะ
ให้ตายสิอยากรู้นะว่าเด็กพวกนี้คิดอะไรกันอยู่มาเขียนรั้วเลอะเทอะหมด
ฉันว่าไม่น่าอร่อยเท่าไหร่หรอก
ดีละงั้นต้องมาลองดู เอามานี่
ดูได้สร้างภาระให้แท้ๆเอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยออกมาแล้ว
จู่ๆก็อารมณ์ดีเฉยเลยอ่ะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ อ๋อโถ
เอาละ มาลองชิมกันเลย โอ้โหรสชาตินี่มันจะ
อุ้ยเค็มพอเหมาะกำลังดีเลย
อร่อยเกินบรรยาย
นี่แหละสุดยอดป๊อปคอร์นชัดๆ
โอ้โหยอดเลยถูกใจจังเลย อร่อย
อ้าว
หมดเลยเหรอ
อยากกินอีกจังเลยนะอร่อย
จริงสิ งั้นทำป๊อปคอร์นให้เยอะกว่านี้กันเถอะ
ดีละตกลงตามนั้นเลย
แต่ว่าจะไปจงใจยั่วเขาให้เขาโกรธมันไม่ได้นะ
ก็รอจนกว่าเขาจะโกรธเองก็ได้นี่
อืม
เวลาแบบนี้ดูไม่มีวี่แววจะโกรธง่ายๆเลย
ปกติคนที่ทำให้เขาโกรธมันก็มีแก่พวกโนบิตะนี่แหละ
ว้าว เริ่มเล่นหมากรุกญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
อ๋อจริงด้วยสิ
ฮะ
จำได้ว่าพ่อฉันเคยบอกว่าคุณคามินาริเนี่ยเป็นยอดฝีมือด้านหมากรุกแข่งกับใครไม่เคยแพ้เลยนะโอยหนักอะ
เฮ้ย ก็หมายความว่าถ้าแข่งหมากรุกแพ้ใครขึ้นมาเขาก็ต้องเจ็บใจจนระเบิดความโกรธออกมาแน่ๆเลยจริงปะ
เออ แต่ใครกันล่ะที่เก่งกว่าคุณคามินาริอ่ะ
อืม
ฮะ
ก็
อืม
อ๋อจริงสิ ขนมปังช่วยจำและก็คู่มือหมากรุกเบื้องต้น เราจะใช้คู่มือเล่มนี้
เอ๊ะ
นี่ไงแปะขนมปังลงไปแล้วก็
เฮ้ยมีงี้ด้วย
ถ้าจำวิธีการเดินหมากได้หมดนะมันต้องชนะคุณคามินาริได้
เย้
เย้
แน่
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ขอความกรุณาด้วยครับ
ขอความกรุณาด้วยครับ
กล้าดีนี่ ที่มาท้าแข่งหมากรุกกับฉันเนี่ย
ผมเก่งมากครับนะ
งั้นก็ยิ่งสนุกใหญ่เลย
<laughs>
แต่ว่าก่อนหน้านั้น
นี่ไงรุกค่ะ เป็นไง
เฮ้
ฝีมือ
ยทำได้ไม่เลวนี่นะ
เอาแล้วโกรธแล้ว
เกือบ
รุกขาด
อะ
เอาเก่งกว่าโดราเอมอนที่กินขนมปังช่วยจำเข้าไปอีกเหรอเนี่ย
ฮะ คือ แหมชักหงุดหงิดแล้วนะแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยโดเรมอนมาโกรธซะเองแบบนี้จะได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย ขอเวลานอกก่อน
ฉันว่าที่มันไม่ work ก็เพราะว่านายเอาหนังสือคู่มือเบื้องต้นมาใช้นั่นแหละ
ใช่แล้วต้องเลือกระดับสูงกว่านี้แล้วอ่ะ
อ๋อจริงด้วย ถ้างั้นก็ต้องนี่ไงเจอแล้วเทคนิคพิชิตชัยหมากรุกครบชุด10 เล่มเลย นี่
เอาละ
แปะลงไป
ขนมปังช่วยจำแปะลงไป
แปะแปะ
แปะลงไป
แปะลงไป
แปะแปะแปะเข้าไปให้หมด
เออ
แปะไป คือ
นี่เอาไป5 เล่มก่อนแล้วกัน
ขอเวลาเดี๋ยวนะครับ
หา ท่าทางเธอจะหิวมากเลยนะเนี่ยนะ
ครับครับ
รุกขาด
อ๋อยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ต้องกินให้มากกว่านี้
เหรอเอา
เอา
โอ้โห
กินเข้าไปอีกเร็วๆเข้า
อีกเหรออีกเหรออีกเหรอแต่ฉันอิ่มแล้วนะ
เร็ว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 
เอากิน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 เอากินเข้าไปโอ้ย พุงจะแตกไหมเนี่ย เอาละถึงแผ่นสุดท้ายแล้วทีอ้ำก็ไปไม่ไหวโอ้ย ดีละ โตกลับไปนะ
แสดงว่าคงอิ่มแล้วสินะ
ครับนี่ อิ่มมากเกินพอแล้วครับ
อืม อืม
เอาล่ะ รุกค่ะ
อืม เอ๊ะหมากนี้มัน
ผมเป็นฝ่ายชนะแล้วสินะครับ
เอาแล้วเอาแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว
ผมแพ้แล้วครับผม
จะ
คุณไม่โกรธเลยเหรอครับที่เป็นฝ่ายแพ้
คนเราเนี่ยนะจะเติบโตขึ้นได้จากความพ่ายแพ้นี่แหละ เมื่อถึงเวลานั้นเราจะรู้จักการใช้อารมณ์จะไม่โกรธจะไม่โมโห
เท่
คุณคามินารีเข้าถึงแก่นชีวิตแล้วสินะคะ
แล้วกันสิ
เรากลับกันเถอะเอา เด็บกินขาเลยฮะไม่ไหว
พองเลย
ไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล้มไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ตาล้มลุกเลย
แต่ว่าเข้าถึงแก่นของชีวิตแล้วนี่เนอะ
น้อยแน่พวกเธอ
ชโยป๊อปคอร์นออกมาตั้งขนาดนี้เลยอะ
สำเร็จจนได้เนอะ
เฮ้ยแต่มัน
หากินได้
ขม
ขมมาก
ป๊อปคอร์นนี่มันอะไรกันเนี่ย
ความโกรธของคุณคามินารีน่ะรุนแรงเกินไปมันก็เลยไหม้หมดเลยอะเด็ก
ไงงั้นน่ะ
ขมมากมากเลย
ไปทำ